สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทานเป็น กระเป๋าใส่เหรียญใบจิ๋วๆแบบนี้นะ เล็กๆน่ารักดีแต่ไม่รู้เพื่อนจะชอบด้วยหรือเปล่า ที่ด้านบนนะ ด้านข้าง ด้านล่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วิธีทำก็ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะสอนทำสายก่อน เริ่มจากอันนี้เป็นเส้นเอ่อดิ้นเส้นใหญ่ ดิ้นกลมเส้นใหญ่ ความยาวหกนิ้ว พับครึ่งแบบนี้ แล้วเราก็มัดปม จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้ เนาะ พอเรามัดออกมาแล้วมันจะเหลือสี่เซนนั่นเอง อันนี้เอาไว้ใช้ อันนี้ก่อนตัดนะ อันนี้เป็นดิ้นที่ก่อนตัด เผื่อเพื่อนจะเอาไป หามาใช้ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เริ่มจากอุปกรณ์ อุปกรณ์มีเหรียญหนึ่งบาท แล้วก็กระดิ่งด้วย ริบบิ้น เอ่อ อันนี้เป็นเนื้อธรรมดา พิมพ์ลาย เส้นตรงแบบนี้นะ อันนี้ไม่มีตา สีขาวเป็นเนื้อกากเพชร ไม่มีตาเหมือนกัน เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก ตัดริบบิ้น ริบบิ้นจะมีทั้งหมดสามขนาด เริ่มจากเส้นยาวก่อน เส้นยาวใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาวสิบสี่นิ้ว ใช้ทั้งหมดสองเส้น เส้นกลางใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาว สิบจุดห้า นิ้ว ใช้ทั้งหมด อ่า สี่เส้น เส้นสั้นใช้ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาว สี่นิ้ว ใช้ทั้งหมดสี่เส้น ก็แกะออก จะเริ่มจากเส้นยาวก่อนเนาะ เส้นยาว หนีบไว้นานไปหน่อย แบนแต่แต่เลย ตามด้วยเส้นสั้น ตามด้วยเส้นยาว เส้นกลาง สอดเข้าไปที่ด้านบนตรงนี้ ดึงออกมากางออก เอาสีชมพูลอดผ่านดึงให้ชิด แบบนี้นะ เราจะสานแนวนอน นี้เคยสอนไปแล้วเนาะ เปิดเส้นยาวขึ้น ดึงเส้นยาวด้านบนออกมานิดหน่อย ใส่เส้นสั้นเข้าไป คล้องไปเลย แล้วก็ปล่อยเส้นยาว ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ เส้นด้านบน กางออก เอาเอาลมมาลมมา เส้นสั้น เส้นยาว สั้น แล้วก็ยาว <coughs> แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็ดึงขวาซ้ายเข้าหากันบนล่าง ดึงเพื่อให้เขาชิดกันนั่นเอง พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะหมุนหนึ่งครั้งให้เป็นแนวตรงนะ ก็จะโค้งสองฝั่งเข้าหากัน แบบนี้ สอดเก็บเส้นที่ อยู่ด้านบนอยู่ด้านล่างให้ครบเลย สอดไปโลด เก็บไปเรื่อยๆ สาม เอา เดี๋ยวนะ ด้านล่างด้วย แม่เอ๋ยเราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะมาต่อกันที่ด้านบน ด้านบนจะมีทั้งหมดสี่เส้น แบบนี้นะ หนึ่งเส้นด้านขวา พาดข้ามไปทางด้านซ้ายหนึ่งเส้น จับไว้ก่อน เส้นถัดมา พาดข้ามไปทางด้านซ้ายหนึ่งเส้น ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆ เหลือเส้นสุดท้ายที่ยังไม่ได้สอดก็สอดตรงนี้ สอดขึ้นไปตรงๆ นี้ไม่เอ่ยเขาจะได้เป็นฐานสี่นั่นเอง แล้วก็ดึงขวาซ้ายดึงพร้อมกัน ขวาซ้ายดึงพร้อมกัน ไม่เอ่ย ทีนี้เราก็จะตะแคง ตัด เส้นแนวนอนออกไปก่อน ตามด้วย เส้นสั้น จะได้แบบนี้นะ กลับมาที่เดิม ด้านบน ตะแคงเพื่อสอดเก็บ วันนี้จะคว่ำจะหงายตอนสอดก็อันนี้แล้วแต่เพื่อนเลยนะ ตามสะดวก แล้วแต่ถนัด ไม่เอ่ย ก็ดึงนิดหน่อย ดูก่อนว่ามันเท่ากันไหม สวยหรือเปล่า พลิกกลับมาด้านหน้า วิธีบีบ เดี๋ยวนะ ใส่เหรียญก่อน ใส่เหรียญแล้วก็ดิ่งเข้าไปเลย วิธีบีบ บีบ เอ่อ มันจะมีหนึ่งมุมที่เราเป็น เป็น เป็นรอยต่อที่เราตอน ตอนที่เราโค้งเข้าหากันอะเนาะ มันจะมีอันหนึ่ง เราจะเอามันไปไว้ด้านข้าง เอามุมตรงนั้นไปไว้ด้านข้างเนาะ เวลาเราพับแบบเนี้ย มันจะได้ สวย แล้วก็สอดเก็บ เราจะทำทีละข้างเนาะ ไม่ได้ทำแบบ พับไปพับมา จะได้ดูเข้าใจง่าย เสร็จแล้วหนึ่งข้าง พลิกกลับมา นี่เราก็จะ เก็บด้านซ้ายก่อน จะเหลือด้านขวาไว้เพื่อที่เราจะได้ ใส่ใส่สายเนาะ ได้ง่ายๆ เดี๋ยวนะ สอดยากนิดนึง ไม่เอ่ย แล้วก็เหลือเหลือไว้หนึ่งอัน ตรงด้านข้างจะมีรูอยู่ ก็ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นสายที่เราทำไว้เนาะ แล้วก็เอาปมมายัดลงไปด้านข้าง เออ ลงไปในรู เอาหน่อย เดี๋ยวนะ ใส่ ใส่ลงไปเลย ใส่ยังไงก็ได้ที่เพื่อน ใส่ว่า ดูด้วยว่ามันตรงไหมมัน เออพอดี หรือเปล่า แล้วก็ สอดเก็บเลย สอดเก็บแบบนี้ ไม่เอ่ย แล้วก็หมุนหน่อย หมุนให้มันได้มุมที่สวย สวยสวย จะติดฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็ได้นะตอนตกแต่ง อันนี้เราถนัดซ้ายเราจะติดฝั่งซ้าย พอเราดึงให้มันสวยแล้วเราก็ ตัดไปที่เหลือทิ้งไปเลย ไม่เอ่ย ง่ายๆ ทีนี้เราจะมาตกแต่งกัน ตกแต่งก็ไม่ยาก อ่า อันนี้เป็นผ้าลูกไม้แล้วก็ ดอกไม้เรซิน ก็ตกแต่งตามชอบ จะขวาจะซ้ายอันนี้แล้วแต่เลย จะ จะตกแต่งฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ก็ได้ แต่เราถนัดซ้ายเราจะซ้ายนะ เราจะติดอันนี้ก่อน ดอกไม้เรซินลงไปก่อน ผ้าลูกไม้มันมีสองด้านนะ มันมีด้านหนึ่งที่เป็นด้านหลัง อันนี้ด้านหลังเราจะไว้ด้านล่าง เพราะว่าฝั่งนี้มันจะสวยกว่า แล้วเราก็ หยดกาวเข้าไปหนึ่งหยด แปะไว้ที่ตรงนี้เลย ไม่เอ่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆ น่ารักดี แต่ไม่รู้เพื่อนจะชอบด้วยหรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองทำกันดู เล็กๆน่ารัก ไปละ